นะพรุ่งนี้เราไปตามฮานอยต่อไปปังกับฮานอยต่อนะคะ เพื่อนๆทั้งหลาย ฮานอยมัดรวมพรุ่งนี้นะคะ พี่บอกแล้วนะว่า เฉพาะกิจนะเน้นๆเฉพาะกิจนะคะ ใครเล่นเฉพาะกิจได้นะเน้นไปเลยเนี่ย แตกทุกวันได้ทุกวันค่ะ วันนี้ก็แตก3ตัวนะ วันนี้นะ แตก3ตัว พี่ไม่รู้จะบอกไงเนาะจะเขียนยังไงพี่ก็ไม่ค่อยเก่งเนาะจะเขียนบอกว่าวันนี้แตกโน่นนี่นั่นอย่างนี้เนาะ เฉพาะกิจนี้โหทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวบนล่างโอ้ยมันเลย จุกเลยอะ พอรอบพิเศษก็เข้าแต่เบิ้ล00เนาะ พี่เป็นคนชอบเล่นเบิ้ลอยู่แหละพี่ก็ไม่แนะนำหรอก แต่ถ้าใครตามพี่นะจะรู้นะว่าพี่เล่นเบิ้ลด้วย แค่5ตัวนี่นะ5ชุดนี่ก็โอเคแล้ว ถ้าไม่รูดเบิ้ลหมดทุกตัวนะ อย่างพี่เน้นน่ะ00หรือว่าอะไรเนี่ย พี่ก็จะเน้นมากกว่าเล่นปกตินะอย่าง33พี่เน้นนะพี่ก็จะเน้น33เยอะ แล้วก็นอกนั้นก็เนี่ย5ตัวนี้ก็เล่นธรรมดา ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะน้องๆค่ะ เฉพาะกิจนะเด่นมากเด่นทุกวันเข้าทุกวันค่ะ เข้าทุกวันนะคะ อันเนี้ยก็วันมีวันหลุดวันเข้าเนาะ อย่างเนี้ยอย่างที่เราจะ รูดจะวิ่งอะเนาะบางครั้งพี่ก็ นึกไม่ออกว่าจะให้ตัวอะไรไปเล่นกัน บางครั้งก็เข้าบางครั้งก็ไม่เข้านะคะรูดวิ่งอะ เนี่ยอยากให้เขามากๆเลย คู่วินวันนี้ก็ โดนแต่เฉพาะกิจอะบนล่าง แล้วก็ไม้เนี่ยพี่ดับเบิล00อะไรประมาณเนี้ยถ้าพี่เล่นอะไรพี่ก็อยากเล่นนะเนาะ อยากมาวันนี้เข้ามา00ก็เล่น00ขออภัยค่ะ หาวซะแล้ว <laughs> ประมาณนี้นะคะน้องๆค่ะ เริ่มง่วงแล้วทำต่อไม่ได้แล้วก็ประมาณนี้แหละค่ะเนี่ยนะ ติดตามพี่หน่อยนะคะฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยค่ะน้องๆค่ะ ขอบพระคุณคนที่ติดตามด้วยนะคะ พี่จะได้มีกำลังใจทำให้ทุกวันทุกวันเพราะยังไงเราก็เล่นอยู่แล้วเนาะ เราเป็นคนชอบเล่น อะไรไม่เอาละชอบเล่นอะจะเล่นอะวันนึงไม่ได้เล่นอะหงุดหงิดเนาะ เราก็เล่นไปแต่ละบาท2บาทไป จะได้เล่นทุกวันจะได้เล่น ไม่ไอ้นั่นอะ เสียงบเยอะเวลาได้แล้วก็ได้พอสนุกสนุกอะค่ะ ประมาณนี้นะคะน้องๆค่ะขอบพระคุณมากค่ะที่ติดตามชมพี่นะ จะได้มีกำลังใจทำให้ดูทุกวันทุกวันจะไม่เบื่อค่ะ ขอบคุณค่ะเจอกันนะคะ